หลายๆคนเนี่ยคงมีปัญหาแบบเดียวกับลุงช่างแน่ๆเลยทำบ้านทำห้องนอนทุกอย่างโอเคตามที่เราคุยกันหมดละ แต่นอนไม่อิ่ม ปัญหามันคือมาจากไหนรู้ไหมครับมาจากนี้ <laughs> ที่นอนลุงช่างเนี่ย10 กว่าปีแล้วที่นอนสปริง ลุงช่างเอาค้นหาสาเหตุเจอละเป็นที่นอนวันนี้ลุงช่างก็เลยสั่งที่นอนใหม่มาเดี๋ยววันนี้จะมา unbox ที่นอนใหม่แล้วมาทดสอบกันดูพร้อมๆกัน มาแล้วที่นอนของลุงเห็นไหม นะครับหลังจาก search หามานะแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่นะตามภาษาคนเช็คเยอะเนาะก็เลยสั่งเป็นตัวนี้นะครับเป็น Morning Sleep อันนี้เป็นซีรีส์2แล้วแต่ราคาเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวลุง พา unbox ไปพร้อมๆกัน แต่มันก็หนักพอดูนะแต่ว่าก็ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะสมัยก่อนเนี่ยมาเป็นแผ่นเลยนะ มาสิครับทำคนเดียวครับ เอาช่วยแกะช่วยแกะ อย่าโดนที่นอนอย่างเดียวแกะแกะแกะพลาสติกเอาไปปั๊บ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  นี่เขาม้วนมาแบบนี้เลยเขาแพ็คมาแบบสูญญากาศเอาตูดไปงดตูดไปงดเดี๋ยวเราจะดึงออก ดึง นี่เลย เป็นแพ็กเกจมาเป็นแบบนี้เลย นะครับ
โอ้มีอีกชั้นหนึ่ง เอานี้ออกกัน
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งฉีกพลาสติกนะครับเอาไปวางบนที่นอนก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ฟูขึ้นมาเอง สีขาวอยู่ด้านบน
มันเริ่มพองแล้ว
มันพองแล้วพี่น้อง
มันเริ่มพอง
ปล่อยมันพอง โอเค ขอลองหน่อยมาลองมาลองเขาบอกมีคุณสมบัติที่มัน ไม่รบกวนกัน อุ้ย มันนิ่มอ่ะ
เออ โอ้เฮ้อ
เฮ้ย
โอเค
ลองนอนดิแล้วขยับ
เออไม่ยุบ
ใช้ได้ นี่น่าจะเป็น สิ่งที่แก้ปัญหาให้กับ ลุงช่าง หรือกับหลายๆคน ที่เป็นคล้ายๆกับลุงช่างคือนอนไม่อิ่ม ตื่นมาแล้วเหนื่อยอ่ะรู้จักไหม อย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูคุณสมบัติของเขากัน ว่าเขาทำมาจากอะไร มีคุณสมบัติอะไร ที่นอน Morning Sleep เนี่ยเป็นที่นอน Pocket Spring นะครับที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เขาสามารถจะบรรจุลงในกล่องได้ อย่างที่ลุงช่างทำให้ดู แล้วก็เอามาแกะแล้วก็ขยายแบบนี้ได้มันก็ง่ายต่อการขนส่งติดตั้งเนาะแต่เดี๋ยวลุงช่างพาไปดูว่า เฮ้ยที่นอนเนี่ยมันมีกี่ชั้น แล้วมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ชั้นแรกเลยเป็น cover fabric cover fabric เนี่ยมันจะมีความนุ่มระบายอากาศได้ดี แล้วก็ช่วยไม่ให้มีความชื้นสะสม ซึ่งไอ้ความชื้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของเรื่องที่ทำให้เกิดเชื้อรา ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 2 นี่คือ Cool Gel Memory Foam คุณสมบัติมันก็คือช่วยให้นอนแล้วไม่ร้อน เย็นสบาย รองรับน้ำหนักได้อย่างยืดหยุ่น เมื่อนอนลงไป Memory Foam จะโอบรับสรีระพอดีกับร่างกายของเรา มาถึงชั้นที่ 3 ชั้นที่ 3 เนี่ยคือ Cool Gel Comfort Foam ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเสริมการรองรับและเพิ่มความนุ่มให้กับที่นอนให้มากขึ้นกว่าเดิม ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 4 เป็น Adaptive Coil Pocket Spring ตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Morning Sleep เท่านั้นนะครับ ระบบนี้จะรองรับร่างกายและกระจายน้ำหนักได้ดี การทำงานของสปริงแต่ละลูกเนี่ยจะเป็นอิสระต่อกัน เพราะฉะนั้นน่ะมันจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนไหว เวลาคนข้างๆ ขยับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแยกอิสระต่อกันทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 5 เนี่ยเป็น Support Base Foam ตัวนี้หน้าที่หลักๆ ก็คือเป็นตัวรองรับที่นอนทำให้ที่นอนเรามั่นคงแข็งแรงขึ้น ซึ่งมันตัวมันเองเนี่ยเป็นโฟมชนิดหนึ่งนะ ชั้นที่ 6 ชั้นสุดท้ายก็คือชั้นของ Coil Box Coil Box เนี่ยจะเป็นตัวที่โอบรับโอบสปริงไว้ทำให้สปริงเนี่ยไม่เสียรูปนะครับ แล้วก็ยังป้องกันตัวที่นอนจากสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ เป็น base ของตัวที่นอนเลย เอ้า พูดมาขนาดนี้ใครสนใจก็ลองไป เล็งกันดูนะครับ อันนี้เขารับประกัน 10 ปีเลยนะ แล้วก็ ผ่อนได้ด้วย 0% 10 เดือน แล้วก็จัดส่งฟรีถึงบ้านแบบที่ลุงช่างเอามาแกะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ลองไปเลือกดูซื้อหากันได้นะครับ นอนดีกว่า